เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เชอรี่ก็ออกไปข้างนอก ไม่รู้ว่าจะไปยังไงเลยนะครับ ไม่รู้จุดหมายเลยนะครับผม โอ้ จุดหมายยังไงไม่รู้เลย จะไปเล่นน้ำเลย จะไปเลาะกินหญ้านะ ด่านแรกก็เจอแล้ว เดินมา ควาย ควายใคร มีลูกน้อยไหมเนาะ ด่านแรกเจอควายมาแล้ว จะเป็นอันกินอันนอนไหมเบน เฮ้ย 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 เอาแล้ว กลัว <laughs> สัตว์แรก ด่านแรกก็เอาแล้วนะครับ <laughs> ด่านแรกลี่ก็ร้องใหญ่เลย ด่านแรกผ่านไปนะครับ ต่อไปจะเป็นอันกินอันนอนไหมนี่ <laughs> จะเล่นน้ำก็จะระแวง จะกินหญ้าก็จะระแวงแล้ว ด่านแรกทดสอบแล้วนะครับ ผ่านไปครับ ไปลงไปแล้ว ไม่รู้จะเป็นยังไงเด้อ ด่านแรกก็เจอ ร้องเสียงหลงเลยนะ ไม่ได้ใส่สองขาเด้อ โซ่เล็กด้วย เอา ไป ไปบน ไป โซ่เล็กด้วยเด้อ อย่า มุดลง มุดลง ปึ๊บ เออ มุดลง มุดลง วอกแวกอีกแล้ว ปึ๊บ เออ เดี๋ยวก็ขึ้นฝั่งแล้ว เอา ไถ ไถขึ้นมา ไถ ไถขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นฝั่ง นะ วิ่งขึ้นจ้อย ไม่แล้ว นอนลง นอนลง ชุดแรกก็โดนซะแล้ว <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว ตาม โซเล็กเด้อ เด้อ เอา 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 เอาไง วนไปวนมาก็ชื่นมานี่ฮะ ไม่ได้ใส่สองขาด้วย ถอย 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 เอ้ย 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 ถอยนะ เรียกว่าถุงปุ๋ยขยะอย่างอื่น ใครเอาอะไรไปทิ้งฮะ ไปลูกไป เอ้ย เอ้ย เละ เละ เหยียบมาเละ นั่น ขี้ดินก่อนเถอะ ยังนี่ มาหาปัว บนหลังดิ นอนลง นอนลง เออ ไปแล้ว ไปแล้ว ไป เดี๋ยวก็วกกลับมาอีก ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว กินดินคำเธอยัง เล่นไปเล่นมา คิดได้คิดดีก็วิ่งขึ้นมาอีก ดินบนหลังจึงโอ้ยเปื่อยเลยนะดิน เอ้า เอ๊ะ แป๊บแป๊บวิ่งขึ้นแป๊บแป๊บวิ่งขึ้นทำไม เออ เอาดินบนหลังออกเดินนะเปื่อยเลย เปื้อนไปเริ่มเทิมเลย หมดลง หมดลง เดี๋ยวมาอีกชุดหนึ่งแล้วยุ่งเลย เช่เช่ เช่เช่ เอา ดูสิครั้งนี้ ขึ้นมาอีก เอา เอา ระแวงหลังเตะตอกส้น เอา ดินก้อนนั้นเลยไม่ออก บนหลัง ยุ่งแล้วประชากรปลา เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ประชากรปลาเดือดร้อนแล้ว ไม่ออกด้วยดิน ยังไม่หมดอีก เออ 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 เล่นขนาดนี้ยังกลัวควายเนาะตัวก็ใหญ่ เออเอา หมดป่าหมดไม้เลยเด้อบัดนี้ อ้าวอ้าวนั่นร้อนตัวเองเลยเตะขาหลังร้อน คิดว่าอะไรจะมา ข้างหลัง ลง ขึ้นลงวนเวียน มาอยู่ฝั่งอีก อ้าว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  ใส่เกียร์ถอยมาได้ปะเนี่ยถอยถอยถอยเข้ามาได้ปะเนี่ย ใส่เกียร์ถอยมาแล้วปะเนี่ย โอ้ my god <laughs> ใส่เกียร์ถอยมาแล้วปะเนี่ย เอาเอา ไปลูกไป เลาะเลาะขึ้นขึ้นลงลง นอนลง <laughs> จะเอาขี้ตมขึ้นมาอีกเด้อ บัดนี้เด้อ เอาโคลนขึ้นทีนี้บ่ได้ล้างเลยบัดนี้ ออกแล้ว ออกแล้วก็ออกเลย มุดลง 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 จักว่าเสียงวัว จักว่าเสียงควาย รอบที่เท่าไหร่แล้วนี่ ควายเด้อ ควายมาทางนู้นเด้อ เจอควายมาทางนู้นเด้อ เอา หลอน ตอกส้นอยู่เรื่อย หลอน เจอควายมาทางนู้นเด้อ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ